วิธีการสร้างบัญชี Google แบบง่ายๆ เพื่อเอาไว้ใช้เป็นบัญชีในผลิตภัณฑ์ของ Google นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Play Store ที่เอาไว้ใช้ในการดาวน์โหลดแอปต่างๆ หรือจะเอามาเป็นบัญชี YouTube บัญชี Google Chrome บัญชี Gmail Google Map Google Drive Google Meet รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของ Google ได้หมดเลย ให้ใช้วิธีการสร้างบัญชี Google ตามนี้เลย โอเคครับ ก็สำหรับวิธีการจะมีอยู่ สอง ขั้นตอนเท่านั้น ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับคือการเข้าไปสมัครบัญชี Google ในส่วนของการเข้าไปสมัครบัญชี Google จะมีอยู่ สอง กรณี กรณีที่ หนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่มีบัญชี Google ในมือถืออยู่แล้ว และอยากสร้างบัญชี Google เพิ่ม ให้ใช้วิธีการเข้าไปสมัครบัญชี Google ตามนี้ได้เลย ก็สำหรับกรณีนี้นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป Gmail แอป Gmail จะมีหน้าตาเป็นลักษณะนี้นะครับ ให้กดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับให้เรานะครับกดไปที่ไอคอนรูปโปรไฟล์บัญชี Google มุมขวาบนตรงนี้เลย จากนั้นนะครับให้มากดเพิ่มบัญชีอื่นตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกดเลือกไปที่ Google ตรงนี้นะครับ โอเคครับ ในหน้าของลงชื่อเข้าใช้งาน ให้เรามากดสร้างบัญชีตรงนี้เลย และกดเลือกไปที่สำหรับตัวเองตรงนี้นะครับ โอเค ถ้าขึ้นในหน้าสร้างบัญชี Google แสดงว่าตอนนี้นะครับเราเข้ามาสมัครบัญชี Google ได้แล้วตัวนี้จะเป็นกรณีที่หนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่มีบัญชี Google อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเราแวะไปสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีบัญชี Google จะกดเข้ามาหน้าสร้างบัญชี Google หน้านี้ได้ยังไง มาดูกัน ก็ถ้าเพื่อนๆไม่มีบัญชี Google ในมือถือนะครับ อาจจะเป็นมือถือที่ซื้อมาใหม่ ในส่วนนี้แนะนำให้เพื่อนๆนะครับกดเข้าไปที่ Play Store อ่าแอป Play Store จะมีหน้าตาประมาณนี้กดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับให้เรามากดปุ่มลงชื่อเข้าใช้นะครับตรงนี้เลย จากนั้นให้มากดสร้างบัญชีตรงนี้เลย และกดสำหรับตัวเองตรงนี้เลยครับ โอเค จากนั้นก็จะขึ้นในหน้าของสร้างบัญชี Google เหมือนกันนะครับ แสดงว่าตอนนี้เราทำขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่สอง คือวิธีของการกรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อใช้สำหรับสร้างบัญชี Google ก็เริ่มจากหน้าสร้างบัญชีเลย ในหน้าสร้างบัญชีนะครับ ให้เพื่อนๆใส่ชื่อ จะเป็นชื่อจริง ชื่อเล่นก็ได้นะครับ ภาษาไทย หรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้ ส่วนตัวผมใช้เป็นชื่อจริง ภาษาอังกฤษส่วนนามสกุลนะครับ ได้เหมือนกับชื่อเลย ใส่ได้ทั้งนามสกุลภาษาไทย หรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ โอเค ถ้ากำหนดชื่อกับนามสกุลเสร็จแล้ว ให้เรามากดถัดไปตรงนี้เลย จากนั้นในหน้านี้จะให้เรานะครับป้อนวันเดือนปีเกิดกับเพศนะครับอ่าก็เริ่มต้นจากการป้อนวันเดือนปีเกิดเลย ปีเกิดจะใช้เป็นปีคศคริสตศักราชนะครับ โอเคครับ ก็ในส่วนของวันเดือนปีเกิดนะครับ แนะนำเลยให้เพื่อนๆนะครับกรอกวันเดือนปีเกิดจริง ตรงนี้จะส่งผลดีต่ออนาคตนะครับและในส่วนของเพศนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องติ๊กเลือกเนาะ ก็จะมีให้เรานะครับเลือกเพศหญิงเพศชาย ไม่ต้องการตอบกำหนดเองนะครับ อ่า ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลย หรือว่าจะเลือกไปที่ไม่ต้องการตอบก็ได้นะครับ โอเค เมื่อข้อมูลครบถ้วนแล้วให้เรากดถัดไปเลย โอเคครับ จากนั้นนะครับในหน้านี้จะมีให้เราเลือก Gmail ของเรานะครับอ่า Gmail ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ เราสามารถใช้ข้อมูลเมลในส่วนนี้เป็นประโยชน์ได้หลายด้านเลยอาทิเช่นในการรับส่งเมล หรือว่าในการสมัครใช้งานต่างๆ เราก็จะใช้ Gmail ที่เราเลือกตรงนี้ในการกรอกข้อมูลนะครับ หลักๆนะครับช่องที่ หนึ่ง กับช่องที่ สอง ทาง Google ก็จะแนะนำ Gmail ให้เรานะครับ โดยการที่เอาชื่อกับนามสกุลของเรานะครับ มาใส่เป็น Gmail อ่าข้างบนก็จะเป็นนามสกุลกับชื่อ ข้างล่างก็จะเป็นชื่อกับนามสกุล ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะครับ แต่ในกรณีที่เพื่อนๆไม่อยากใช้ชื่อกับนามสกุลมาเป็นเมล อยากจะสร้าง Gmail ของเราเอง เราก็มากดสร้างที่อยู่ Gmail ของคุณเองในช่องนี้นะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับก็จะมีให้เรากำหนด Gmail นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับกรอก Gmail ได้เลยสำหรับการกรอกนั้นจะต้องเป็นภาษาอังกฤษ โดยจะมีตัวเลขหรือว่าจุดเพิ่มเข้ามาก็ได้นะครับสามารถกรอกไปได้เลย ตรงนี้ก็อย่าให้ซ้ำกับคนอื่นด้วยนะครับ ถ้าเกิดกรอกไปแล้วมันซ้ำเพื่อนๆก็อาจจะใส่ตัวเลขหรือว่าจุดเพิ่มเข้าไปเนาะอ่าเมื่อกำหนดได้แล้วว่าเราจะใช้ Gmail อะไร ก็ให้มากดถัดไปตรงนี้เลย โอเคครับ จากนั้นในหน้านี้จะเป็นการกำหนดรหัสผ่านนะครับ ก็เนื่องจากบัญชี Google นะครับ จะเป็นบัญชีส่วนตัวของเราเนาะ Google นะครับสามารถเก็บรหัสผ่าน หรือว่าเก็บข้อมูลต่างๆ ของเราได้นะครับ ฉะนั้นนะครับเราควรตั้งรหัสผ่านให้รัดกุมเพื่อความปลอดภัยของข้อมูลเรานะครับ โดยทาง Google นะครับจะแนะนำให้เราใส่รหัสผ่านที่เป็นตัวภาษาอังกฤษ โดยจะใส่ตัวเลขกับสัญลักษณ์รวมกับตัวภาษาอังกฤษก็ได้ หรือว่าจะใช้รหัสผ่านเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษกับตัวเลข หรือว่าจะใช้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษกับสัญลักษณ์ก็ได้เหมือนกันนะครับโอเค ก็เดี๋ยวผมจะลองกรอกรหัสผ่านให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะครับ อ่า ก็ Google แนะนำให้เราใส่ภาษาอังกฤษกับตัวเลขหรือสัญลักษณ์ ผมจะใส่เป็นภาษาอังกฤษกับตัวเลขแล้วกันนะครับ อ่า ก็ใส่ เอ บี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ อ่า แต่ตรงนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ในการใช้งานจริงๆ ถ้าเราใส่ เอ บี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบบนี้ ก็อาจจะเป็นรหัสผ่านที่คาดเดาได้ง่ายเนาะ ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆ ก็นำตัวภาษาอังกฤษในใจของเพื่อน และตัวเลขหรือสัญลักษณ์ใส่เข้าไปในตัวภาษาอังกฤษนั้น เพื่อใช้เป็นรหัสผ่านในการสร้างบัญชี Google ตรงนี้จะดีมากๆนะครับ ก็ผมจะไม่ใช้รหัสผ่านนี้ จะกำหนดรหัสผ่านใหม่ที่รัดกุมมากขึ้นนะครับ โอเคครับ เมื่อกำหนดรหัสผ่านได้แล้ว ให้เรากดถัดไปตรงนี้เลย โอเคครับ จากนั้นนะครับ ทาง Google จะแนะนำให้เรานะครับ เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เข้าไปยังบัญชี Google ก็ถ้าเราเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เข้าไปยังบัญชี Google ก็จะเป็นประโยชน์มากในกรณีที่เราลืมรหัสผ่าน เราก็สามารถใช้หมายเลขโทรศัพท์ที่ผูกกับ Google ในการกู้รหัสผ่านได้ และในการที่เราผูกบัญชี Google กับหมายเลขโทรศัพท์ เราก็จะใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการรับข้อความหรือการวิดีโอคอลได้ และรวมไปถึงโฆษณาต่างๆของ Google เราก็จะได้รับโฆษณาของ Google มากขึ้นในกรณีที่มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของ Google อ่าก็ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการที่เราผูกเบอร์โทรศัพท์เข้ากับบัญชี Google นะครับ ก็เนื่องจากคลิปนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการสมัครบัญชี Google โดยที่ไม่ใช้หมายเลขโทรศัพท์นะครับซึ่งเบอร์โทรศัพท์นะครับเราสามารถใส่ภายหลังได้ ในส่วนนี้ผมจะกดข้ามตรงนี้นะครับอ่ากดข้ามได้เลย ก็จากนั้นนะครับก็จะมีให้เราตรวจสอบข้อมูลในส่วนของชื่อกับ Gmail นะครับ ถ้าข้อมูลในส่วนนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เรากดถัดไปเลย โอเคครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็ให้เรานะครับอ่านข้อมูลให้ดี ถ้าเรายอมรับในเงื่อนไขหน้านี้แล้ว ให้เรากดไปที่ฉันยอมรับตรงนี้นะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับในหน้านี้จะเป็นการสำรองข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถเปิดหรือว่าปิดก็ได้นะครับ ต่อไปให้มากดยอมรับตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้รับบัญชี Google และบัญชีอีเมลมาใช้งานนะครับ เมื่อเราสมัครเสร็จนะครับ เราก็สามารถใช้บัญชี Google นี้ในการดาวน์โหลดแอปต่างๆใน Play Store ได้ หรือว่าจะใช้บัญชี Google เป็นบัญชี YouTube ในการรับชม YouTube หรือว่าเรานะครับจะสร้างวิดีโอลงใน YouTube ก็สามารถทำได้นะครับ และในส่วนของ Google Chrome นะครับ เราก็สามารถใช้บัญชี Google เป็นบัญชีในการค้นหา หรือว่าเข้าเว็บไซต์ต่างๆ ได้ รวมไปถึง Google Map Google Meet Google Drive และผลิตภัณฑ์อื่นๆ ในส่วนของ Google เราก็สามารถใช้บัญชีที่เราสมัครตรงนี้ไปใช้งาน และเป็นบัญชีต่างๆ รวมไปถึงการสมัครใช้งานแอปอื่นๆ เพิ่มเติม ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆลองไปสมัครกันดูนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ